ข่าวดีดีกับพี่คำรนพพคำนาร้นตอนพรเป็นของอันประเสริฐจงเร่งรับไว้เถิดแล้วนำไปพิจารณานะจะบอกให้อนดีชีวิรอดที่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจรารณา ขอให้ไปได้สวยไปได้ตลอดเกษตรกรไทยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรทองเปลวกองจันทร์ดำรงตำแหน่งนี้มาประมาณ1ปีและ จะจบอายุราชการในอีกหนึ่งปีข้างหน้าวันนี้ท่านให้พรดีแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยและคนไทยในปีขานปีเสือนี้นะครับขอพรดีๆที่ท่านคิดว่าเราจะทํางานเพิ่มเกษตรกรและช่วย้พวกเขาให้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่ของทรวงเกษตรจะทํางานแบบสุดกําลังจะช่วยเหลือลพ่อแม่มพี่น้องดูแลพี่น้องอยู่ตลอดไม่ว,ว่าวันไหนก็ตามตลอดปีและตลอดไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ภาคเกษตรมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่ achte, ยงยืนตลอดปี25 6 5แล้วก็ตลอดไปครับขอเป็นกำลัง ใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไหนกรมต่างๆในกระทรวงเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเราเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือให้ความรู้แหล่งเงินทุนสร้างโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นช่วยเหลือพัฒนาเราจะพัฒนาภาคเกษตรให้หลุดพ้นรายได้ตำ่ำแมนบอรแมนแล้วอีกท่านคือสุพิตพิทักษ์ธรรม รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพิ่งนั่งตำแหน่งนี้สดสดร้อนๆอนแต่ท่านก็มีความปรารถนาที่จะดึงน้ําจากฟ้ามาช่วยชาวบ้านเต็มที่น้ําจากฟ้าจะหาให้เกษตรกรได้อย่างไรครับผมมีโอกาสมาหาน้ําบนฟ้าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มาจากพ่อหลวงรัชกาลที่9กเป็นศาสตรระาชาที่ยิ่งใหญ่เราต้องการเติมน้ําในเขื่อนที่อยู่ในเขตชมุมสานเกือบ40ล้านไร่เพื่อให้พอเพียงในฤดูแล้งฝนหลวงมีบทบาทอีกประเด็นนอกพื้น ที่ชุมนบมานซึ่งมีมากกว่าร้อยล้านไร่เศษเศฝนหลวงจะทําให้พื้นที่นอกระบบชุมนบมานมีความชุ่มชื้นในการทําเกษตรนําฝนจากฟ้าไปหาพี่น้องทําได้นะคะทำ,ทำได้ใครครับ,รบ <laughs> สรุปแสงสว่างที่ปลายถ้ำของเกษตรกรมีแน่นะคะมีครับ <laughs> สรุปว่าพรดีจากสมบูรณ์ได้ด้วยการปฏิบัติชอบตอบคืนด้วยครับขอให้พวกเราทำรามอย่างเสือเพื่อพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ <laughs>